กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ช่วงสุดท้ายของเรานะคุณผู้ชมนะอยู่กับนี่เลยนะนิสต้านะฮะ Apple Soap นะฮะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทำจากผลิตจากแอปเปิลเขียวนะฮะ
ครับ
กลิ่นหอมมากขนาดใส่แมสยังหอมเลยนะฮะล้างหน้าคุณผู้ชมล้างหน้านะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะดีท็อกล้างพิษและมีสิวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสด้วยตัวนี้เนี่ยครั้งแรกรู้เรื่องเลยล้างเสร็จปั๊บเนี่ยพอเช็ดหน้าเสร็จปั๊บเนี่ยผิวมันจะ
อืม
bright ขึ้นมาเลย1 step เลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่มันแล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดด้วยนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยไม่ได้แค่ล้างหน้าอย่างเดียวสามารถที่จะใช้ได้ทั้งร่างด้วยเช่นเดียวกันใครที่มีสิวผดข้างหนงข้างหลังนะฮะ
อืม อืม
ตามแขนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ได้ราคาปกติเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
ราคาปกติสบู่อยู่ที่199บาท
ใช่ฮะ
แต่วันนี้ลดเหลือ99บาทต่อ1 ตอน
99 บาทต่อ1ก้อนแล้วตัวนี้เนี่ยพี่เต๋าลองแล้วนะคะเปิดข้างๆน้ำที่มันไหลตลอดเวลา
ถูกต้อง อืม
ถ้าเป็นสบู่ธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันจะเหลวเละ ตัวนี้ไม่เหลวเละเพราะว่าใช้นวัตกรรมในการอัดนะฮะอัดสบู่เนี่ยจนแน่นแข็งแรงใช้ได้นานหลายเดือนด้วยเช่นเดียวกันครับ
อืม ครับ
นะฮะ
อีกตัวหนึ่งคุณแม่
นี่เลยนิสตา Brightening นะฮะสารสกัดจากธรรมชาติเลยตัวนี้นะฮะเพิ่มความฉ่ำชุ่มฉ่ำให้กับผิวและปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะฮะตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเรามีสารสกัดจากองุ่นแดงนะฮะองุ่นแดงเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าสาร antioxidant นะฮะ สารสกัดจากรากหม่อนคงความชุ่มชื่นสารสกัดจากเม็ดเกาลัดนะคุณผู้ชมนะต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยเช่นเดียวกันจากราคาปกติเท่าไหร่ครับ
590 บาทครับตอนนี้ลดเหลือพิเศษราคากระปุกละ299 บาทเท่านั้นครับ
ราคาเนี่ยไม่แพง
ครับ
เราสามารถจับต้องได้ใครสนใจอยากเป็นตัวแทนและใครสนใจอยากซื้อไปใช้เบอร์อะไรครับ
0902915639 ครับ 0902915639 Facebook ก็ที่ Nista Perfect นะฮะหรือว่าไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนี้รับตัวแทนจากแบรนด์ Nista อยู่นะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมนะ สมัครหลักร้อยเนาะแต่ว่ารายได้อาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนพี่เต๋าเคยเห็นมาแล้วนะคะแล้วก็ราคาของเขาไม่แพงเจ้าของเขาตั้งใจทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางตัวนิสต้าทั้งตัวสบู่แล้วก็ตัวครีมด้วยนะฮะ
ใช่ ครับ อืม
จริงๆต้องมาตั้งนานแล้วแต่ว่าด้วยความที่เขาขายดีสินค้าหมดก็เลยส่งมาให้พี่เต๋าช้านะฮะอ่ะฝากไปด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสินค้าจากคนไทยนะคุณผู้ชมนะเพื่อคนไทยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อไปครับ
เราไปดูกันต่อจากโครงการแคมเปญพูดหยุดโกงเนี่ยนะฮะดาราหลายคนก็ได้ไปร่วมแคมเปญกัน
ฮะ
ทัวร์ก็ลงกันไปหลายคน
ฮะ
ลบกันไปก็หลายคนเมื่อวานนี้เจ้าของแคมเปญอย่างทางด้านของคุณต่ายก็ออกมาขอโทษขอบคุณกันไป
ฮะ ค่ะ
ล่าสุดครับหลังจากการเป็นประเด็นดราม่าหนักในโลกออนไลน์เมื่อเหล่าดาราออกมาติดแฮชแท็กพูดหยุดโกงเรียกร้องให้หยุดโกงกันทุกรูปแบบด้วยนะฮะ
ฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณอ๊อฟปองศักดิ์นั่นเองครับก็จะออกมาเปิดเผยว่าขอแสดงความรับผิดชอบต่อตัวเอง
ฮะ
โอนเงินไปช่วยทำบุญ 20,000 บาทซึ่งเป็นค่าตัวจากโครงการเพราะตอนแรกเข้าใจว่าโครงการค่อนข้างดีและได้ขอเอานะฮะก็ทำไปทำมาอ้าวตอนนี้นะครับขอยืนฝั่งประชาธิปไตยอย่างเต็มที่
ฮะ
พร้อมยังได้แนบสลิปนี่การโอนเงินเลยนะฮะเพื่อบริจาคให้โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรด้วย ทั้งนี้นะครับคุณอ๊อฟปองศักดิ์ยังได้มีการตอบคอมเมนต์คลายความสงสัยนะของชาวเน็ตหลายคน โดยที่ผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ว่างบ 7 ล้าน ดาราได้ 20,000 เองเหรอคะ
ไม่เชื่อ
แล้วทำงานเกี่ยวกับบัญชีดาราฟอร์1ล้านเนี่ย
ฉันไม่เชื่อ
rate รีวิวหลักแสนต่อ 1 โพสต์เลยนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งออฟก็บอกว่า ได้เข้าไปตอบสั้นๆว่าเท่านี้ราคาที่ได้ 20,000
ไม่จริง อ๋อพี่ไม่เชื่อนะลูกพี่ไม่เชื่อเพราะว่าน้องพี่ทำบริษัทโฆษณา ดังน้อยกว่าออฟ100 เท่าเลยยังได้กันประมาณ30,000เลยลูก พี่ไม่เชื่อว่าหนูได้20,000
อืม
พี่เต๋าพูดจากใจนะลูกนะเพราะว่าเพิ่งเห็นเลทโฆษณาของน้องคนหนึ่งเขาไปต่อรองกันมาเฉพาะภาพนิ่งอย่างเดียวเขาอยู่กันที่อยู่ประมาณ
อืม
15,000 ถึง 30,000 บาท
อืม
เฉพาะภาพนิ่งเหมือนที่หนูถ่ายเนี่ย
ครับ
อันนี้คือ no name นะคะ no name นะคะ 15,000 ถึง 30,000 บาทนะคะ แต่ของหนูเนี่ยยอด follow เท่าไหร่
อืม
เป็นล้านเปล่า
ก็หลายแสนนะของคุณอ๊อฟก็หลายแสนอยู่
เป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไม่เชื่อแล้วก็พี่ก็คุยกับเพื่อนพี่ที่ก็เป็นผู้จัดการพระเอกนางเอกหลายคนก็บอกถ่ายอย่างเงี้ยจะอยู่ที่ประมาณ100,000 ถึง 200,000 บาท
อืม
ไม่ใช่ 20,000 บาทค่ะ
ครับ
100,000 ถึง 200,000 บาทค่ะ
อืม
แล้วออฟเนี่ยเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์เป็นระดับคนดัง
อืม ครับ
พี่ไม่เชื่อว่าจะได้แค่ 20,000
อืม
เพราะว่าเบากว่าออฟไม่ดังเลยยังได้ตั้ง 30,000ภาพนิ่งอย่างเดียวถือสินค้าแต่ออฟดังมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
สำหรับพี่เนี่ยพี่ยังสงสัยว่าไม่น่าจะถึงไม่น่าจะ 20,000น่าจะอยู่ที่ประมาณ100,000
อืม
ถึง 200,000 บาท
อืม
แล้วก็ ภาพเนี่ยโพสต์เนี่ย กี่วัน
อืม
มันมีข้อตกลงหมดนะโพสต์กี่วันแล้วลบได้
ครับ อืม
หรือว่ายังไง อยู่ที่ความสนิทสนมกับเจ้าของแบรนด์
ครับ บางคนอาจจะไม่ลบบางคนก็ลบ
หรือน้องออฟอาจสมมุติว่าน้องออฟได้มา100,000สมมุตินะลูกนะ
ครับ
แล้วอาจจะไปทำบุญ 20,000 อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน
อืม
แล้วแม่ก็ไม่ว่า
อืม
แต่ถ้าถามพี่ว่าน้องออฟได้ 20,000 ไหมพี่พูดตรงนี้ว่า พี่สงสัยว่ามันไม่ใช่
อืม
นะฮะ
ละฮะนี่ก็ถือว่าเป็นหลายคนสงสัยกันไปแต่ก็ดาราคนอื่นก็ยังไม่ได้พูดนะว่าได้ค่าตัวกันเท่าไหร่อะไรยังไงกันบ้างนะครับ
ฮะ บางคนเป็นระดับนางเอกจะมาได้ 20,000 เขาไม่คุยด้วยหรอกผู้จัดการเขาไม่คุยเพราะผู้จัดการมันหักต่อไปอีก
อืม อืม
ผู้จัดการมันหัก 30% จากดารา 20,000 หัก 30% เหลือเท่าไหร่ล่ะ
อืมได้แค่ไม่เท่าไหร่เองนะฮะเอาดีกว่าคุณผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องดีกว่านะฮะในวันนี้นะอ้างว่าเป็นพยาบาลดูแลคุณเติ้ลธนพลแฉพฤติกรรมนิวนิวเอวเด้งกันหน่อยนะฮะเพราะจากกรณีที่นิวนิวเอวเด้งเองเนี่ยเป็นแฟนสาวของอย่างคุณเติ้ลธนพลนะฮะเป็นอดีตนะฮะพระเอกดังเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่าน Facebook คล้ายกับแยกทางกับคุณเติ้ลหลังฝ่ายชายกลับไปกินยาจนภาวะเดิมๆมันกลับมา
เออ เออ
ซึ่งต่อมาเนี่ยนิวนิวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวได้มีการโพสต์ภาพหนุ่มเติ้ลเนี่ยพร้อมเผยสาเหตุว่าเดินออกมาไม่ใช่ไม่รัก
ค่ะ
แต่เพราะโดนไล่ตนเลยไม่รู้จะไปอยู่ยังไง
เออ
อ่ะงานนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับประเด็นอยู่ที่ว่าล่าสุดเองเนี่ยนะฮะก็มีผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งเนี่ยอ้างตัวเป็นพยาบาลที่ดูแลและก็รู้จักครอบครัวของหนุ่มเติ้ลมานานนับ10
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ออกมาเล่าอีกมุมหนึ่งของนิวนิวว่า
ค่ะ
ไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนเข้าใจเลยนะบอกว่าสวัสดีครับทุกคนเราเนี่ยมองทุกคนคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยนะฮะนานาเยอะมากเลยทั้งชอบไม่ชอบต่างมุมมองกันไป
ค่ะ
แต่ความจริงเป็นยังไงคนสองคนเขารู้ดีตัวพี่เองเนี่ยมองมุมอาจจะไปเข้าข้างเติ้ลนะแต่ในฐานะที่พี่เป็นพยาบาลที่ดูแลและก็รู้จักครอบครัวของเติ้ลมานานนับ10
ค่ะ
กว่าปีแล้วเนี่ย ก็มีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
คือก่อนคุณเติ้ลเนี่ยเข้าโรงพยาบาลครั้งล่าสุดเนี่ยเติ้ลป่วยแบบครั้งที่แล้วเลยอ้วกแล้วก็ถ่ายเป็นเลือดออกมา
ค่ะ โอ้
จนตัวซีดช็อกหน้าขาวปากซีดเป็นกระดาษเลยนะเขาบอกแบบนี้พยาบาลบอกมา
อ๋อ เออ เออ
พี่ก็ทำการรักษาน้องเติ้ลที่บ้านจนพ้นขีดอันตราย
ค่ะ
เลือดเนี่ยหยุดไหลแล้วก็กินข้าว
ค่ะ ค่ะ
แบบว่าสามารถใช้ชีวิตได้ปกติดีขึ้นถ่ายปกติดีขึ้นเติ้ลบอกว่าเนี่ยจะไม่กินอีกแล้วนะไอ้พวกเหล้าแอลกอฮอล์เนี่ย
อืม ค่ะ เออน้องเติ้ลเขาทานแอลกอฮอล์เยอะใช่ไหมเขาเครียดใช่ไหม
เพราะว่าตายแน่ใช่ กินเยอะมาก
ไม่หรอกพี่ว่าเขาเครียดเขาเครียดเรื่องคดีด้วยเรื่องงานด้วยอ่ะเออ
เติ้ลบอกว่าถ้ากินอีกตายแน่เลย พี่ก็เชื่อว่าน้องเนี่ยต้องไม่กินอีกเขาก็เที่ยวกันเขาเรียกว่าไปตอนนั้นคบกับคุณนิวนิวไง
อืม ค่ะ
ก็เที่ยวกับนิวนิวประมาณ2 อาทิตย์กลางดึกก็มีหมอโรงพยาบาลสิงห์บุรีโทรมาสอบถามประวัติการป่วยแล้วก็รักษาคุณเติ้ลที่โรงพยาบาลฟังแล้วเฮ้ยงงว่าเติ้ลเนี่ยรอดจากครั้งนั้นได้ยังไง
ฮะ เออ
จึงกล้ายืนยันว่าเติ้ลคงไม่กลับไปกินเหล้าอีกแล้ว
เออ
คราวนี้นะครับพูดถึงกระแสของคุณนิวนิวนะฮะพยาบาลก็บอกว่าเติ้ลรักใครเรารักด้วย
เออ
มีอะไรเติ้ลปรึกษาตลอดทุกคนให้เกียรตินิสัยดีต่อคนรอบข้างหมด
เออ เออ
มีคนสุดท้ายนี่แหละมาชี้หน้าด่าเติ้ล
เออ
มาด่าเรา
เออ
งงว่าอะไรนักหนาพูดดีด้วยเหตุผลต่างๆก็พูดพูดพูดไปก็แวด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 ใส่นะฮะ
เออ เออเออ
ทำลายข้าวของบอกป้าข้างบ้านเขาจะนอนนะเขาป่วยก็ไม่สนใจ
เออ
กูจะเข้าบ้านให้ได้กดกิ่งเสียงดังหลายครั้ง
เออ เออ
ถีบประตูดังโครมครามไปหมดเลยไม่เคยให้เกียรติเติ้ลเลยพยาบาลพูดแบบนี้
ห้า ห้า ค่ะ
ไม่รู้ว่าหมายถึงใครหรือเปล่าแต่หลายคนพูดเป้าว่าหมายถึงคุณนิวนิวนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ด่าเติ้ลเสียงดังๆทุกคนพิจารณากันดีกว่าว่าเนี่ยถ้าไม่เต็มที่ทนอดรนทนไม่ไหวจริงๆเติ้ลจะไล่หรอ
ค่ะนะคะ
อันนี้คือฝั่งของพยาบาลพูดมาแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
เฮ้ยเหนื่อย
ถอนนะเหนื่อยอะไรอีกอะ
ก็เหนื่อยเรื่องเติ้ลยังไง
ไปไหมไปปาเป็ดไหม
ไปไม่ได้
ไปเที่ยวกันเราสองคน
ไปไม่ได้เขาปิดด่าน
หรอ
เขาปิดด่าน
หรอ ปิดด่านเหรอ
แต่ว่าอันนั้นยังขายอยู่
อะไรนะ
บักเซบักเตขาย
มัก อ๋อ ยังมีขายอยู่
ขายอยู่แต่เราออกนอกกรุงเทพไม่ได้เพราะเราเป็นพื้นที่สีแดง ไปไม่ได้
ถอนหายใจ
<sighs> ไม่เพื่อนพี่อยู่นี่ไงตาพญาไงเพื่อนสาวอยู่ตาพญาบอกเงียบมาก
ไม่มีคนเลย
เงียบมันขายของมันบอกวันหนึ่งคนลูกค้ามาแทบบางวันก็ขายไม่ได้บางวันก็ขายได้บ้างแต่เงียบ ตลาดนัดไปก็เพื่อนบอกว่า มีแต่แม่ค้า คนซื้อไม่ค่อยมี
ครับ
มันแย่ ลำบากเนาะ
ลำบาก
อ่ะนะคุณผู้ชมนะอ่ะหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่ะฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะนิสต้า Brightening กับนิสต้า Soap นะ Apple Soap นะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
นิต้า Brightening Cream ครับปกติราคา590 บาทลดเหลือเพียงแค่299 บาทครับส่วนสบู่เองครับนิต้า Apple Soap ครับราคาปกติ199 บาทเหลือเพียงแค่99 บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรเลยครับ 0902915639 0902915639 หรือจะเป็นเพจ Facebook Line แอดก็ได้เช่นเดียวกันและแบรนด์นิต้านี้เปิดรับตัวแทนด้วยนะครับ
อ่ะพักกันอ่ะไม่ใช่พักสิเวลาหมดแล้ว
หมดแล้วคุณแม่
ใครสนใจลงโฆษณาใกล้แล้วนะคุณผู้ชมนะฮะมันจะหมดเดือนแล้วนะฮะเบอร์อะไรฮะจำได้ไหม
ครับ นี่คุณแม่ด้านหน้าเลย
อ่านเลย
0900899995 รีบโทร
รีบโทรมานะเพราะว่ามันจะเต็มนะฮะ
มันจะเต็ม
มันจะเต็มคุณรีบโทรมาเลยนะคะ
พอเปลี่ยนเดือนปุ๊บเราก็จะ แบบว่าเรียกร้องให้ลูกค้าเข้ามาหาเรา
ถูกต้องค่ะนะคะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะ
ครับ พรุ่งนี้สิ
สวัสดีครับ เบอร์ไปหมดแล้ว ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ